ฮ่องกงฮะวันนี้ปิดตลาดไปแล้ววันที่ 8 นะฮะยังไม่ออกนะฮะแต่ว่าวันที่ 7 ที่ผ่านมาครับออกมาคุณจะเห็นเลยว่าซื้อกันน้อยนะโบเซราซื้อไปประมาณ 6.4 ล้านโคตรน้อย แล้ว Harvest MC ไม่ซื้อเลย ยอดจุ๋มจิ๋มน้อยมากอะเอาเป็นว่าไม่ได้มีผลเลยนะ ETH ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่นะ ETH นี่ออกเยอะด้วยนะสีแดงเนี่ยอะแล้วก็มีโบเซราเข้ามาซื้อเข้านะบิตคอยนี่ไม่ซื้อ 2 เจ้าซื้อเจ้าเดียวอีกเจ้าที่ซื้อก็แค่ 6 ล้านเองนะกระจอกมาก <laughs> ยอดนิดเดียวเพราะยอดETF ของฮ่องกงรวมทั้งหมด 3 เจ้า 6.4 ล้านเท่านั้นนะฮะถือว่า ไม่ได้มีอะไรขยับเลยนะฮะ ไปดูอเมริกาดีกว่าผมว่าอเมริกาน่าจะสนุกกว่านะครับ BlackRock ครับซื้อแค่ 2 วันเองนะฮะหลังจากที่ซื้อมาตลอด 71 วันไม่ซื้อเนี่ย 4 วันติดแล้วก็มาขายครั้งแรกนะ600 กว่า BTC 608.4 BTC คือยอดของการรายงานของฝั่งสหรัฐเนี่ยยอดหน่วยจะเป็น BTC นะเดี๋ยวเพื่อนๆงงไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือจำนวน BTC ขาย 600 กว่า BTC แต่ยอดเมื่อกี้ของฮ่องกงเนี่ยเป็นจำนวนดอลลาร์นะฮะเป็นล้าน 6.4 ล้านเดี๋ยวจะงงนะฮะอันนี้ไหลออก 608 BTC แล้วก็มานิ่งๆอยู่อีกวันหนึ่งแล้วจากนั้นเนี่ยก็มาซื้อ 2 วันติดนะแต่ซื้อก็ไม่เยอะนะ200 กว่า 300 BTC นะซื้อมันเคยซื้อเป็นพันอะตอนนี้ซื้อนิดเดียวเองนะครับแล้ววันนี้นะก็ไม่ซื้ออีกแล้วเพิ่งปิดยอดมาเป็นภาพที่ BlackRock ดูหมดแรงจริงๆนะถ้าเราดูย้อนหลังกันไป 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ดูติดลบอะนะฮะอาจจะติดบวกนิดนึงแต่ว่า 9 วันที่ผ่านมา BlackRock ดูหมดแรงอยู่นิ่งๆอะอยู่นิ่งๆซะเยอะนะอยู่นิ่งๆสักครึ่งหนึ่ง ขายวันหนึ่งแล้วก็ซื้อ 2 วันแต่ซื้อ 2 วันนี่ก็ซื้อนิดเดียวนะไม่ได้ว่าอะไรมากมายเพราะฉะนั้น ดูเหมือนหมดแรงไงไม่รู้ในขณะที่ Grayscale กลับมาขายอีกแล้วแต่ว่ายอดขาย Grayscale ก็ไม่เยอะนะขายประมาณแค่400กว่าไม่ได้ขายเป็นพันเหมือนสมัยก่อนเพราะฉะนั้นก็ยังถือว่า ทุกคนดูนิ่งหมดเลยไอคนที่เคยขายเยอะๆก็ขายน้อยๆหน่อยไอคนที่ซื้อเยอะก็ซื้อน้อยๆหน่อยคือทุกคนดูสงวนท่าทีมากนะอันนี้ในความคิดผมนะเจ้าเล็กๆมากกว่าที่ขยับเขยื้อนซะเยอะเจ้าเล็กๆเนี่ยวันนี้นิ่งหมดเลยนะ 0 0 0 0 0 0 มีแค่ Fidelity ซื้อ64 Bitcoin โคตรน้อย <laughs> Ark Investment ซื้อ44ก็น้อยอีกอยู่ดีนะครับภาพรวมวันนี้ตลาดติดลบนะที่ 248.65 Bitcoin เอาเป็นว่าในความคิดผมถ้าคุณดูยอดรวม Inflow Outflow เอาสัก 9 วันที่ผ่านมาหลังจากมีการ halving แล้วกันนะคุณจะเห็นว่ายอดเนี่ยลบซะเยอะแต่ว่าก็ลบไม่ได้เยอะมากลบแบบน้อยๆนะฮะลบแบบบางทีก็ไม่ถึงพันก็มีนะฮะมีลบเยอะๆก็อยู่วันหนึ่งที่ทิ้งลงมาดิ่งๆหลังจากนั้นเนี่ยก็ลบเริ่มน้อยๆแล้วนะฮะ เริ่มเข้าสู่จุดที่ กำลังเป็นเล่นเกมจ้องตากันหรือเปล่าอันนี้ก็น่าคิดนะฮะที่ผมบอกให้เฝ้าสังเกตตัว ETF ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ให้ดีนะว่ามันจะเป็นยังไงซึ่งมันก็ใกล้จะจบสัปดาห์แล้วแต่นี่มาครึ่งทางแล้วเดี๋ยวขอดูอีกสัก2วันแล้วเดี๋ยวเราอาจจะวันศุกร์เนี่ยมาสรุปกันอีกทีว่า ETF หน้าตาเป็นยังไง